นักเรียนในวันนี้เราจะมาศึกษากันถึงประวัติ กองทัพเรือกัน โดยครูจะย้อนไปในตั้งแต่สมัยเก่าซึ่งเรายังไม่มีกองทัพเรือที่เรายัง ที่เราเห็นอยู่กันอยู่ในปัจจุบัน
เกียรติภูมิแห่งทหารเรือไทยถูกนำมาเล่าขานควบคู่ไปกับประวัติศาสตร์ชนชาติไทย นับตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยา ในขณะนั้นแม้ไม่มีการจัดตั้งกองทัพเรือแต่ยุทธวิธีแบบทหารเรือได้ถูกนำมาใช้ในการทำศึกสงครามจนประสบผลสำเร็จ สามารถนำทัพมีชัยต่อข้าศึก กิจการทหารเรือไทยตามแบบตะวันตกได้เริ่มวางรากฐานจากพระมหากษัตริย์ ที่ชาวตะวันตกบันทึกไว้ว่าเป็น Second King หรือพระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัวในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สี่ เป็นจุดเริ่มต้นของกิจการทหารเรือตามแบบยุโรป โดยทรงเป็นผู้บัญชาการทหารเรือด้วยพระองค์เอง จนมาถึงในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้า ซึ่งถือได้ว่าเป็นก้าวสำคัญในการพัฒนากิจการทหารเรือไทย ให้มีขีดความสามารถเช่นเดียวกับนานาอารยประเทศ ทรงวางรากฐานอันสำคัญด้วยการเสด็จพระราชดำเนินมาเปิดโรงเรียนนายเรือณพระราชวังเดิมในวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน อันเป็นที่มาของวันกองทัพเรือในปัจจุบัน ปรากฏเป็นวันสำคัญที่ทหารเรือยึดถือสืบต่อกันมา นอกจากนั้นพลเรือเอกพระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้าอาภากรเกียรติวงศ์กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ ซึ่งทรงสำเร็จการศึกษาวิชาการทหารเรือจากประเทศอังกฤษ ก็ทรงเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนากิจการทหารเรือให้เจริญก้าวหน้าสืบมาจนทุกวันนี้
การเรียนรู้ประวัติศาสตร์ของตนเองนับเป็นสิ่งสำคัญ ซึ่งสิ่งนี้จะทำให้พวกเราเนี่ยก้าวเดินไปข้างหน้าได้ด้วยความภาคภูมิใจ
แม้ภัยคุกคามของประเทศอาจเปลี่ยนไปตามสถานการณ์ต่างๆ แต่ภารกิจที่สำคัญหลายประการของกองทัพเรือยังคงต้องปฏิบัติและดำเนินไปอย่างต่อเนื่อง เพื่อพิทักษ์รักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเล การปกป้องรักษาอธิปไตยของชาติจากสภาพภูมิศาสตร์ของประเทศไทย ที่มีชายฝั่งทะเลเป็นแนวยาว ทั้งฝั่งตะวันออกและฝั่งตะวันตก ทำให้ทหารเรือทุกนายจะต้องเสียสละอุทิศตนด้วยความรู้ความสามารถในการปฏิบัติหน้าที่บนเรือหลวง
ซ้ายที่สองหกศูนย์
รอนแรมไปในท้องทะเลอันกว้างไกล ให้บรรลุภารกิจที่ได้รับมอบหมายเสร็จสมบูรณ์ ถึงแม้จะรู้ว่าจะไม่มีวันสิ้นสุดก็ตาม
เวลาสามีออกไปราชการ ก็อยู่อยู่บ้านคนเดียวต้องไปรับส่งลูก ก็ลำบากพอสมควรค่ะ
คนไหนมีหน้าที่อะไรจงทำหน้าที่ตรงนั้นให้ดีที่สุด แล้วเราจะกลับมาด้วยความสำเร็จของภารกิจที่เราได้รับมอบหมาย
แองเจิลวันตรวจสอบเป้าในเบลิ่งหนึ่งเจ็ดศูนย์ระยะสิบหกไมล์
จากแองเจิลวันยืนยันเป้าในแบริ่งหนึ่งเจ็ดศูนย์ระยะสิบหกไมล์เป็นเรือคอร์เวตข้าศึก
จากบางประกงทราบเป็นเรือคอร์เวตข้าศึก
เตรียมการต่อตีเป้าข้าศึกด้วยอาวุธปล่อยนำวิถี สี่แปดศูนย์หนึ่ง ทางกราบซ้าย
เรดาร์สามห้าสองชาลีแพ้ขึ้น
ทราบ
ขออนุญาตยิงอาวุธปล่อยนำวิถีท่อหมายเลขสอง
อนุญาต
ด้วยวิสัยทัศน์กองทัพเรือที่กำหนดไว้ว่า กองทัพเรือจะต้องเป็นกองทัพเรือชั้นนำในภูมิภาค ด้วยขนาดกำลังรบที่สมดุลทันสมัยภายใต้การบริหารจัดการที่เน้นคุณภาพเป็นสำคัญ ประกอบกับนโยบายเตรียมกำลังรบจำนวนหนึ่งให้มีความพร้อมที่จะปฏิบัติภารกิจได้อย่างรวดเร็วเพื่อต่อต้านปราบปรามการก่อการร้าย และการช่วยเหลือประชาชนจากภัยพิบัติต่างๆ ทำให้กองทัพเรือต้องดำรงความพร้อมในทุกด้านด้วยศักยภาพที่มีอยู่ ให้มีขีดความสามารถของกำลังรบทั้งสามมิติ
ทหารเรือที่อยู่ในสังกัด กองเรือยุทธการ นะครับ ซึ่งประกอบด้วยทหารเรือที่อยู่ ในเรือ ประจำอากาศยานและหน่วยปฏิบัติการพิเศษของ กองเรือยุทธการ ก็มีความพร้อม ที่จะปฏิบัติหน้าที่ตอบสนอง ภารกิจของกองทัพเรือ อย่าง มีประสิทธิภาพ ทุกคนกำลังพลในกองเรือยุทธการนี้มีความรู้ ที่จะใช้ยุทโธปกรณ์ต่างๆได้เป็นอย่างดี และทุกคนที่ปฏิบัติหน้าที่อยู่นี้ สิ่งประการสำคัญ ที่อยากจะพูดถึงก็คือทุกท่านนี้ มีความเสียสละ ที่จะต้องจากบ้าน จากครอบครัวไปเป็นเวลานาน
ทหารนาวิกโยธินนักรบที่ดำเนินยุทธวิธีการรบจากทะเลสู่ฝั่ง มีรูปแบบการรบเฉพาะตัว ยังคงมุ่งมั่นในการปฏิบัติหน้าที่และฝึกให้เกิดความชำนาญเพื่อรองรับภัยคุกคามในรูปแบบที่เปลี่ยนไปที่อาจมาถึง และจากสถานการณ์ความไม่สงบในจังหวัดชายแดนภาคใต้ในปัจจุบัน ทำให้หน่วยกำลังทหารนาวิกโยธินต้องมีบทบาทที่สำคัญยิ่งในการรักษาความสงบเรียบร้อย และเสริมสร้างความมั่นคง ตลอดจนการสร้างความสัมพันธ์อันดีกับประชาชนอีกด้วย
ทหารนาวิกโยธินทุกนาย ได้เตรียมความพร้อมอย่างต่อเนื่อง ทั้งด้านองค์บุคคล อาวุธยุทโธปกรณ์ และการฝึกทางยุทธวิธี เพื่อให้มีขีดความสามารถที่จะเผชิญภัยคุกคามในทุกรูปแบบ ทั้งการรุกรานจากภายนอก การก่อความไม่สงบภายใน การให้ความช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่ประสบภัยพิบัติ ทหารนาวิกโยธินทุกนาย จะยอมเสียสละความสุขส่วนตน หรือแม้กระทั่งชีวิต เพื่อให้ภารกิจของกองทัพเรือ สำเร็จลุล่วงและสร้างความสงบสุข ให้เกิดขึ้นในผืนแผ่นดินไทย
การต่อสู้อากาศยาน และรักษาฝั่งเป็นอีกหนึ่งยุทธวิธีในการใช้กำลังเพื่อป้องกันภัยทางอากาศ และต่อต้านการรุกล้ำชายฝั่งให้กับพื้นที่ที่รับผิดชอบของกองทัพเรือ โดยมีหน่วยบัญชาการต่อสู้อากาศยานและรักษาฝั่งเป็นหน่วยรับผิดชอบ ทหารต่อสู้อากาศยานและรักษาฝั่งตรวจการและเฝ้าระวัง และพร้อมปฏิบัติเมื่อมีสถานการณ์
ภัยคุกคามทั้งทางน้ำและทางอากาศ เป็นสิ่งที่ทหารหน่วยบัญชาการต่อสู้อากาศยานและรักษาฝั่งทุกคน ระลึกเสมอว่าพวกเราเป็นปราการด่านสุดท้ายที่จะป้องกันภัยเหล่านี้ พวกเราทุกคนจึงได้รับการพัฒนาศักยภาพ มากพอที่จะตรวจจับและต่อต้านภัยเหล่านั้นได้อย่างมีประสิทธิภาพ และยังสามารถจะปฏิบัติภารกิจด้านอื่นๆตามที่กองทัพเรือมอบหมาย ไม่ว่าภารกิจนั้นจะมีความยากลำบากหรือเสี่ยงภัยอันตรายเพียงใดก็ตาม
กำลังอากาศนาวีก็เป็นส่วนสำคัญยิ่งในการสนับสนุนยุทธวิธีทางเรือให้ทรงประสิทธิภาพมากขึ้น กองทัพเรือได้ให้ความสำคัญและพัฒนากำลังอากาศนาวีอย่างต่อเนื่อง รวมถึงบรรดานักรบพิเศษอย่างเช่นนักทำลายใต้น้ำจู่โจมแห่งหน่วยสงครามพิเศษทางเรือ หรือที่เรียกกันว่ามนุษย์กบ อาวุธลับสำคัญของกองทัพเรือที่มีความพร้อมที่จะเผชิญกับรูปแบบของภัยคุกคามที่แปรเปลี่ยนไป เหล่าบรรดานักรบพิเศษของกองทัพเรือเหล่านี้ ยังคงดำรงประสิทธิภาพด้วยการฝึกและพัฒนากำลังพลอย่างต่อเนื่อง การเตรียมความพร้อมให้กำลังรบ กองทัพเรือยังคงต้องพัฒนากองทัพภายใต้งบประมาณอันจำกัดให้มีประสิทธิภาพมากที่สุด การพัฒนางานด้านการสนับสนุนต่างๆมีความจำเป็นเป็นอย่างยิ่ง เช่นการพัฒนางานซ่อมสร้างเรือ ซึ่งกองทัพเรือได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่ได้ทรงมีพระบรมราชวินิจฉัยในการต่อเรือตรวจการใกล้ฝั่งของกองทัพเรือ กองทัพเรือโดยกรมอู่ทหารเรือจึงได้ดำเนินโครงการต่อเรือตรวจการใกล้ฝั่งเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษาขึ้น โดยจะเป็นการต่อเรือด้วยบุคลากรและเครื่องมือต่างๆของกรมอู่ทหารเรือเอง ซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้เสด็จพระราชดำเนินทรงวางกระดูกงูเรือณอู่ทหารเรือธนบุรีเมื่อวันที่ เก้า กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ที่ผ่านมา การพัฒนาในด้านการศึกษาภายในกองทัพเรือนั้นเป็นงานอีกด้านหนึ่งที่กองทัพเรือให้ความสำคัญ ไม่ว่าจะเป็นการสร้างนักเรียนในเรือให้มีคุณภาพภายใต้แนวทางการจัดการศึกษาที่ทันสมัยแต่ยังคงไว้ซึ่งศาสตร์แห่งความเป็นชาวเรือและวิทยาการในสาขาต่างๆรวมทั้งการพัฒนาบุคลากรทุกระดับในหลายสาขา โดยสถาบันในกองทัพเรือ ด้วยปรัชญาสำคัญที่ว่า เหล็กในคน จะต้องแข็งกว่าเหล็กในเรือ ซึ่งเหล่าทหารเรือทั้งหลายระลึกอยู่เสมอ การพัฒนาประเทศและการช่วยเหลือประชาชนงานสำคัญอีกด้านหนึ่งของกองทัพเรือ ที่ยังดำเนินไปอย่างต่อเนื่องตราบใดที่ยังมีความเดือดร้อนคอยบั่นทอนความสุขของประชาชน กองทัพเรือได้ให้ความสำคัญในการรักษาสิ่งแวดล้อม การปราบปรามจับกุมสิ่งผิดกฎหมายต่างๆ การช่วยเหลือผู้ประสบภัย ดังเหตุการณ์ภัยพิบัติครั้งสำคัญ ธรณีพิบัติสึนามิ ที่อาจกล่าวได้ว่ากองทัพเรือเป็นหน่วยงานหนึ่งที่ได้ให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัย นับตั้งแต่เกิดเหตุการณ์ ถึงแม้บุคลากรยุทโธปกรณ์และอาคารสถานที่บางส่วนของกองทัพเรือจะได้รับความเสียหายอย่างมากเช่นกัน กองทัพเรือก็ยังคงดำรงภารกิจเร่งช่วยเหลือประชาชนผู้ประสบภัยอย่างเต็มที่และต่อเนื่องมาจนถึงปัจจุบัน ตลอดจนโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ เช่นการต่อเรือประมงพื้นบ้านไฟเบอร์กลาสให้กับมูลนิธิชัยพัฒนา ซึ่งร่วมกับสภากาชาดไทย โดยมีสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเป็นองค์ประธาน เพื่อมอบให้กับชาวประมงห้าจังหวัดภาคใต้ที่ได้รับผลกระทบจากกรณีธรณีพิบัติภัยสึนามิ รวมทั้งโครงการที่กองทัพเรือกำลังดำเนินการสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้ เช่นโครงการวิจัยพลังงานทดแทนไบโอดีเซลของกรมอู่ทหารเรือ
กองทัพเรือเป็นกองทัพที่ต้องปฏิบัติงานทั้งสามมิติ กล่าวคือทั้งใต้น้ำผิวน้ำ และบนอากาศ เพราะฉะนั้นกำลังรบของกองทัพเรือก็ดี หรือกำลังพลของกองทัพเรือก็ดี จะต้องมีความพร้อมทั้งร่างกายและจิตใจ พร้อมที่จะทุ่มเท เพื่อการปฏิบัติงาน ตามภารกิจที่รับมอบหมาย ผมขอยืนยันว่าณวันนี้ และในวันต่อๆไปนั้น ทหารเรือทุกนายจะยังคงทุ่มเท และมุ่งมั่นที่จะปฏิบัติงานเพื่อประเทศชาติและประชาชน
ด้วยเกียรติภูมิของทหารเรือที่สืบสานสร้างสมมานานนับศตวรรษ การเสียสละของบรรพชนและเหล่าวีรชนทหารเรือ จากอดีตจวบจนปัจจุบัน ล้วนเป็นสิ่งที่มีค่ายิ่ง ช่วยสร้างความภาคภูมิและจิตวิญญาณของทหารเรือไทย ให้สมกับเป็นทหารผู้ซึ่งอยู่เคียงข้างประชาชนเสมอมา ทหารผู้ซึ่งปฏิบัติงานด้วยความเสียสละ ยากที่ใครจะมีโอกาสได้รับรู้ด้วยความเชื่อมั่นและความศรัทธา ตลอดจนความผูกพันที่ประชาชนมอบให้ ทำให้เหล่าลูกประดู่แห่งราชนาวีไทยยังคงทุ่มเทและก้าวต่อไปเพื่อร่วมกันขับเคลื่อนกองทัพ ให้สมกับเป็นกองทัพเรือเพื่อประชาชน ภายใต้ผืนธงราชนาวีไทยอันสง่างาม อันจะนำสันติสุขและความสงบสุขมาสู่คนไทยทุกคนตลอดไป
ทะเล นั้นเป็นเหมือนถิ่นของเรา จะ ขอเฝ้า ตราบจน ชีวิตเราสิ้น ยามคลื่นซัดกระเซ็น เช้าเย็น สำเนียงเคยชิน เลือดไหล ริน เพื่อคงเกียรติของนาวี ธงที่ถูกสายลม โบยสะบัดยังพัดปลิว ทิวท้องถิ่นทะเล มิยอมให้ใครย่ำยี เรือแม้จะต้องจม เพื่อปกป้องเสรี เราขอสละชีพพลี พร้อมกัน ทุกคน